นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวลับๆที่น้าตึ๋งแนะนำให้ต้องไปลองกันสักครั้ง
อยู่ริมคลองเลย จะเป็นนั่งห้อยขาลงแบบนี้ครับ วิวก็จะประมาณนี้เลย นั่งชมวิวไปดูเรือแล่นผ่านไปมานะครับ เส้นหมี่นะครับ เย็นตาโฟ เกี๊ยวกรอบเมื่อกี้นี้เท่า
เกี๊ยวกรอบสิบบาทจ้ะ
สิบบาท น้ำก็
ยี่สิบห้าบาท
แค่วิวก็หลักล้านแล้ว
น้าตึง
สวัสดีครับ พามากินก๋วยเตี๋ยวร้านลับอยู่ร้านหนึ่ง เขาบอกว่าอร่อยแน่ จะอร่อยแน่ขนาดไหน ตามน้าตึ๋งไปดูครับ ทางเข้าเขาแปลกมากเลยเนี่ย อยู่ริมถนนอย่างเงี้ยนะ จอดรถกันข้างริมถนนนี้เลย แล้วก็ทางเข้าเขาครับ เล็กๆอย่างเงี้ยครับ โอ้ย นี่ริมคลองเนี่ย ตรงนี้ เปิดแล้วจ้า สิบโมงถึง สิบห้าสามศูนย์ สิบโมงถึงสามโมงครึ่งนะฮะ
เป็นเรื่องง่ายได้ที่จะได้กินของอร่อยออกเดินทางบ่อยๆไปตามรอยลายแทงของดีๆบางอย่างก็ไม่ต้องแพงยังมีแรงไปทุกแห่งเพราะอยากกิน ตา สว่างแค่ได้กลิ่น
ใช่ไหมเนี่ย ร้านอยู่ตรงไหนล่ะ
ช้อนไม่ว่างเพราะความฟิน Whoa, whoa, oh yeah.
เดินยังไงต่อครับ
ใช่เนี่ยค่ะเดินเข้าไปประมาณเลยค่ะ
อ๋อ ทางเข้าอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากเราเดินจากสะพานไม้ลงมาแล้วเนี่ย เข้ามาถึง เดี๋ยวซ้ายแวบเข้ามาเลยครับ เอ่อ ตรงนี้ เป็นที่จอดเรือเขานะครับ อ๋อ ร้านอยู่ริมคลอง ไปครับ ถอดรองเท้าเสร็จก็ เข้ามาในร้านเลย โอ้ย วิวสวยเลย
ร้านที่น้าตึ๋งพามาชิมวันนี้ก็คือร้านอร่อยแน่แม่ป้อมเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านๆบรรยากาศสดชื่นริมคลองซึ่งคลองตรงนี้เขาเรียกกันว่าคลองอ้อมนนท์ถ้าเข้ามาจากถนนนครอินทราชพฤกษ์ก็แค่ไม่เกินห้านาทีที่ร้านเขามีเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นหมูเด้งหมูต้มยำเย็นตาโฟแล้วก็ยังมีเมนูอาหารทานเล่นอื่นๆเช่นยำไข่ปลาหมึกลูกชิ้นปิ้งเฟรนช์ฟรายและอื่นๆอีกเยอะเลยครับอย่างเกี๊ยวกรอบนี้ก็สิบบาทเอง
อันนี้ร้านเขาก็จะ อยู่ริมคลองเลย วิวดีมาก จะเป็นนั่งห้อยขาลงแบบนี้ครับ วิวก็จะประมาณนี้เลย แล้วถึงสั่งเป็นเย็นตาโฟกับ ต้มยำไปเดี๋ยวลองดูเขามีหมูตุ๋นด้วยนะ อืมมีของกินเล่นมีอะไรหลายอย่างเลยครับ
ครับ
อ่า
เอาน้ำจิ้มไหม
อ่าเขามาเสิร์ฟจานแรกเป็นออเดิร์ฟของกินเล่นนะครับเกี๊ยวกรอบ อ่าร้านเขาจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เป็นนั่งกับพื้นทั้งหมดมีอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่โต๊ะนะครับสี่โต๊ะสี่ห้าโต๊ะเล็กๆแล้วก็จะนั่งห้อยขาริมคลองอีกก็ นั่งชมวิวไปดูเรือแล่นผ่านไปมานะครับ มาแล้วครับอันนี้เป็น เย็นตาโฟ เส้นหมี่นะครับเย็นตาโฟ ชิมน้ำแกงเขาก่อน อืม น้ำซุปกลมกล่อมเลยครับถ้าอยากจะปรุงก็แค่พริกป่นน้ำส้มก็เอาอยู่แล้วครับ
เย็นตาโฟเครื่องเคราครบถ้วนทั้งหมึกแช่แล้วยังมีลูกชิ้นแคะใส่มาด้วยน้ำซอสแดงกลมกล่อมพอดีเลยครับ
อีกชามเป็น เส้นเล็กต้มยำ หมูเด้งนี่หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งชิมน้ำซุปเขาครับ เล็กต้มยำหมูเด้ง อืม ชามค่อนข้างใหญ่นะครับอยู่เลยอะชามเดียวอิ่มเลยก๋วยเตี๋ยวต้มยำเขาจะแบบว่าไม่ได้แซ่บจนแบบโอ้โหสุดเลยอะไรเงี้ยคนชอบรสจัดก็ต้องปรุงเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ มีหมูเด้งแล้วก็จะมีหมูตุ๋นมาให้ด้วยแล้วก็มีเป็นลูกชิ้นหมูนะครับ เกี๊ยวกรอบผสมลงไปด้วย
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำของที่นี่รสชาติกลมกล่อมไม่ได้แซ่บจัดจ้านจนเกินไปส่วนเย็นตาโฟก็อร่อยทั้งสองชามนี้จัดเครื่องมาแน่นๆเลยครับกินก๋วยเตี๋ยวไปชมวิวริมคลองไปถ้าชอบบรรยากาศสดชื่นเย็นสบายแบบนี้แล้วก็ร้านอร่อยแน่แม่ป้อมเลยครับที่นี่ครับ
อ่าตะกี้นี้เย็นตาโฟสี่สิบต้มยำนี่
เดี๋ยวจะคิด ถ้าเป็นต้มยำมันจะเป็นผสมหมูตุ๋นกับหมูเด้งอ่ะหนูจะคิดห้าสิบ
เกี๊ยวกรอบตะกี้นี้เท่า
เกี๊ยวกรอบสิบบาทจ้ะ
สิบบาทน้ำก็
ยี่สิบห้าบาท
แค่วิวก็หลักล้านแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้ยนี่เรือบือ อ่ะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับแม่ป้อมนะครับหรือแม่ครัวของเรานะครับร้านอร่อยแน่แม่ป้อมสวัสดีแม่ป้อมครับ
สวัสดีค่ะ
อร่อยแน่แม่ป้อมชื่อนี้มีที่มาที่ไปยังไงครับ
พระท่านก็ตั้งให้ว่าอะไรแน่แม่ป้อมเนี่ย คนก็เอ๊ะอะไรต้องลอง
อ๋ออันนี้เป็นชื่อที่พระเขาตั้งให้
ใช่ค่ะ
พระบอกว่าอาตมาว่าอร่อยแน่แม่ป้อมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืมเป็นการพระการันตีว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
เราขายเมนูอะไรบ้างอะครับ
จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งน้ำใส เย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วก็มีข้าวไข่เจียว
อ๋อ
ยำหมูเด้ง ยำลูกชิ้นยำไข่ปลาหมึก
อ๋อ คือคล้ายๆว่าสำหรับคนที่ หาอะไรทานเล่น
รอ อ่าใช่ค่ะ
ทานเล่นก็จะเป็นพวกเมนูยำใช่ไหม
ใช่ แล้วก็มีนักเก็ตทอด
อ๋อพวกของทานเล่นก็
เป็นไฟราย
ตะกี้ผมก็สั่งเป็นเกี๊ยวกรอบไป
จ้ะ
สิบบาทเองถูกมาก
ใช่ค่ะ
สูตรทั้งหมดนี่ก็เป็นสูตรของแม่ป้อมเอง
ใช่ค่ะ
เปิดวันไหนบ้างครับ
จะเปิดแต่วันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็ตั้งแต่สิบโมงถึงสามโมงครึ่งเย็น
แล้วร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับทำมากี่ปีแล้วครับ
ร้านนี้เปิดมาได้ประมาณห้าหกปี
แรกๆเลยก็เปิดเสาร์อาทิตย์มาตลอดเลย
ก็เปิดเสาร์อาทิตย์จ้ะ
แล้วนึกยังไงถึงทำร้านก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาล่ะครับ
หลังเกษียณ
พอเกษียณก็เลยแม่หาอะไรทำเพลินๆหน่อยใช่ไหม่
ใช
ฮะคนที่ช่วยกันในร้านนี่ก็เป็นลูกหลานพี่น้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ผมเห็นว่ามีมีเรือจอดอยู่ข้างๆด้วยเป็นเรือเรือของที่บ้านไหมบ้างฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ เรือของที่บ้านค่ะ
เพราะแถวนี้สมัยก่อนก็สัญจรด้วยเรือหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นสวนใช่ไหมสมัยก่อน
เป็นสวนสมัยก่อนเป็นสวนหมด ถนนรถยังไม่ตัดเป็นสวน สมัยก่อนจะปลูกทุเรียนกันเยอะ
โอ้โหนะแถวนี้นะมันใกล้คลองอ้อมนนท์
ใช่ ทุเรียนเยอะมากสมัยก่อน
อร่อยแน่แม่ป้อมผมนึกถึงป้อมไหนรู้ไหมผมนึกถึงเชฟป้อม
ปกติเห็นไปแอบถามแม่ครัวตามร้านอาหาร
รู้จักเชฟป้อมไหม
<laughs> ใช่ใช่
จะมาเจอเชฟป้อมเปล่าวะ
<laughs> ที่ไหนได้ผิดหวัง
ก็เป็นแม่ป้อม
ใช่ค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงลูกค้าใหม่ๆที่จะแวะเวียนมาเนี่ยฮะ
ไม่รู้จะฝากอะไร <laughs> อ่าใช่แวะมาทานละกัน
ก็มาทานกันแล้วกันนะอะไรเงี้ย แต่ผมว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยเลยนะฮะรสชาติแบบนุ่มนวลทานง่ายไม่เผ็ดร้อนจนเกินไปแล้วก็เครื่องปรุงก็ดูสะอาดสดใหม่ด้วยแสดงว่าแม่ป้อมนี่ต้องใส่ใจ
จ้ะ
ตรงนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อร่อยแน่แม่ป้อม เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลับริมคลอง บรรยากาศสบายๆแบบครอบครัว ร้านเปิดบริการเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงบ่ายสามครึ่ง ร้านอยู่ริมคลองอ้อมนนท์ให้เข้าทางซอยวัดจำปา จอดรถแล้วเดินเลาะริมคลองเข้ามานิดนึง บรรยากาศอบอุ่น เหมือนกินข้าวบ้านเพื่อนครับ
มาอิ่มเลยครับ อร่อยแน่แม่ป้อมอร่อยจริงๆ เหมือนมากินข้าวบ้านเพื่อน อี พี นี้ลากันไปด้วยร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยแน่แม่ป้อมนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะพาไปชิมอะไรอีก กดติดตามน้าตึ๋งในช่องทางต่างๆนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายครับ
น้าตึง